ก็วันนี้เป็น วันที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อวันที่สิบหกเลยอ่ะ หลวงพ่อไม่มีวันไม่มีคืนไม่มีเดือนไม่มีปีก็ต้องค่อยถามว่า <coughs> เขาอยู่กับปัจจุบันว่าวันคืนเดือนปีเป็นอะไร จะใช้ทีก็ถามกันทีนึง <coughs> เพราะฉะนั้นในช่วงกิจกรรมช่วงเช้า ที่เราทำกันเนี่ยหวังว่าจะให้เป็นกิจกรรมประจำวันประจำชีวิตของทุกคน ที่ที่ผ่านเข้ามาใน <coughs> วงจร ของ เจริญสติแบบนี้นะ ใน เรียกว่าในเวอร์ชั่นของอาตมาเท่านั้นนะในเวอร์ชั่นอื่นไม่เกี่ยว <laughs> เพราะอาตมาได้เห็นถึงว่ามนุษย์ร่างของมนุษย์เนี่ยมันเป็น สมบัติที่มีคุณค่าสูงมาก แต่เราใช้มันอย่างไม่รู้คุณค่า ซึ่งเรื่องน่าเสียดายเพราะในร่างชีวิตจิตใจ ของเราเนี่ยมัน ได้เก็บเอาเมล็ด พืช พันธุ์ของบรรพบุรุษของเรา อยู่ในนี้หมดเลย แต่เราก็ไม่รู้คุณค่าของเมล็ดพันธุ์นั้นเนี่ย ซึ่งเราก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ลีบบ้างที่เสียบ้างเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหนอนถูกแมงเจาะพิกลพิการไปตามนั้น แต่เราก็เลยไม่มีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีของชีวิตมาใช้ เพื่อที่จะส่ง <coughs> ถ้าเรายังไม่หมดกิเลสไม่ไปนิพพานได้ในชาตินี้นะ เพื่อจะส่งต่อ <coughs> เมล็ดพันธุ์ดีๆที่เราเราเก็บได้ในชาตินี้ให้กับอนุชนรุ่นต่อไป เพื่อเขาจะได้ไปทำเรื่องของมรรคผลนิพพานให้แจ้ง ในไม่ช้าในชาติต่อไปเนี่ยถ้าคนไหนโชคดีมีปัญญาดีก็สามารถที่จะทำให้ มรรคผลนิพพานปรากฏใน ในชีวิตนี้ได้เลยนะเราไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์เป็นร้อนอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ซึ่งมัน มันไม่สนุกเลยนะ ดังนั้นเอง เราก็จะต้องดูแลร่างกายเนี่ยให้เป็น อ่าเรียกว่า เป็นปกติเอาไว้ให้มากที่สุดแต่ในส่วนที่เราจัดการไม่ได้คือในส่วนที่เราได้รับ กรรมพันธุ์มาจากพ่อแม่ นี่เราเราได้มาอย่างไรก็อย่างนั้น เราได้ร่างกายนี้เป็นยี่ห้อรถ อะไร รถเก๋งก็คือดีหน่อย เป็น มาสด้าอิซูซุโตโยต้า บางคนก็ได้ร่างกายนี้มาเป็นลักษณะรถสิบล้อมีพลัง อะไรช่วยคนได้เยอะนะ ดังนั้นเองเราจะ ปรับร่างกายเราจะสร้าง body ใหม่จิตใจใหม่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อรถที่เขาผลิตมาเสมอไปเราอาจจะประกอบรถของเราเองใช้บ้างไม่ได้หรือ นะเพื่อจะเป็นต้นแบบใหม่ให้กับอนุชนรุ่นต่อไปของเราเอามาคิดอย่างนั้นนะ เรียกว่าสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ <laughs> มนุษย์พันธุ์เก่านี่มันสร้างกันมาแบบไม่มีเจตนาไม่มีความไม่มีการออกแบบแล้วแต่ว่าจะ คิดกันยังไงมันสร้างมาด้วยอวิชชา แต่ถ้าเรา มาเข้าใจเรื่องวิชานี้แล้วเนี่ยทำไมเราไม่คิดสร้างกันในเรื่องมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เรามีวิชา นะ